สวัสดีเพื่อนๆทุกคนวันนี้ดิฉันจะมานำเสนอ เกี่ยวกับบริษัทไทยเพรซิเดนท์ฟู้ดจำกัด นโยบายของบริษัทเราใส่ใจพัฒนาสิ่งแวดล้อมและสังคมอย่างยั่งยืน 2. ทุกขั้นตอนในการผลิตรับรองด้วยมาตรฐานคุณภาพ 3. ผลิตภัณฑ์ส่งถึงมือผู้บริโภคหลากหลายประเทศ 4. ผลิตภัณฑ์หลากหลายพร้อมคุณภาพความอร่อย เกี่ยวกับ TF บริษัทไทยเพรซิเดนท์ฟู้ดจำกัด เป็นบริษัทที่ประกอบธุรกิจด้านการผลิตและจำหน่ายบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป โดยมีความมุ่งมั่นในการผลิตอาหารเพื่อตอบสนองความพึงพอใจสูงสุดของผู้บริโภค และให้ความสำคัญต่อสิทธิของผู้มีส่วนได้เสียทุกกลุ่ม นอกนี้บริษัทได้มีการลงทุนในกลุ่มธุรกิจวัสดุและวัตถุดิบ เพื่อใช้ในการผลิตของทางบริษัท เพื่อประโยชน์ในการควบคุมราคาและคุณภาพของสินค้าเหล่านั้น กระบวนการพัฒนาองค์การ ขั้น 1 การเข้าไป 1. ภายในองค์การ ประชุมบุคลากรภายในองค์การ 2. ภายนอก ศึกษาเศรษฐกิจโลกและบริษัทคู่แข่งทางการตลาด ขั้นที่ 2 การทำสัญญา 1. การทำสัญญาระหว่างบริษัทกับบริษัท บริษัทเพรซิเดนท์เอ็นเตอร์เทนไพรส์และบริษัทสหพันธ์พิบูล จำกัด มีวัตถุประสงค์ในการก่อตั้งเพื่อผลิตบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปภายใต้เครื่องหมายมาม่า 2. การทำสัญญาระหว่างองค์การกับบุคลากร การทำสัญญาจ้างงานของบุคลากรภายในองค์การ ขั้นที่ 3 การวินิจฉัยปัญหา 1. ปัญหาด้านวัตถุดิบ คือแป้งสาลี ข้าว และน้ำมันปาล์ม ซึ่งเป็นสินค้าเกษตรได้รับผลกระทบจากหลายสาเหตุ เช่น ปริมาณผลผลิตทั่วโลก ความต้องการใช้ และสภาพอากาศ 2. ปัญหาด้านการเงิน เนื่องจากบริษัทมีการจัดจำหน่ายสินค้าไปต่างประเทศและขายเป็นเงินตราต่างประเทศ ทำให้มีความเสี่ยงต่อรายได้ของบริษัท หากเกิดความผันผวนของอัตราการเปลี่ยนระหว่างเงินบาทและเงินดอลลาร์สหรัฐ ขั้นที่ 4 การให้ข้อมูลย้อนกลับ 1. การลงทุนในกลุ่มธุรกิจวัสดุและวัตถุดิบ เพื่อใช้ในการผลิตของทางบริษัท เพื่อประโยชน์ในการควบคุมราคาและคุณภาพของสินค้า 2. การร่วมลงทุนบริษัทต่างชาติ เพื่อนำความรู้และเทคโนโลยีใหม่ๆ เข้ามาในการพัฒนากระบวนการให้มีประสิทธิภาพสูงสุด 3. การลงทุนในบริษัทที่มีประกอบกิจการทางด้านการขายและจัดส่ง เพื่อเป็นการเพิ่มช่องทางการขายสินค้าในกลุ่มบริษัทให้มากขึ้นและเข้าถึงกลุ่มผู้บริโภครัฐ ขั้นที่ 5 การวางแผนเปลี่ยนแปลง 1. สร้างวิสัยทัศน์ใหม่ให้กับบุคลากรในองค์การ 2. วางแผนการตลาดเพื่อรับมือกับคู่แข่ง ขั้นที่ 6 การแทรกแซง 1. บริษัทไทยเพรซิเดนท์ฟูดส์ยังเข้าร่วมการลงทุนในกิจการเกี่ยวข้องกับวัตถุดิบและผลิตภัณฑ์ เพื่อที่บริษัทสามารถควบคุมต้นทุนการผลิตและคุณภาพได้อย่างเต็มที่ 2. บริษัทไทยเพรซิเดนท์ฟูดส์เปิดช่องทางการขายอย่างมีประสิทธิภาพ บริษัทได้ลงทุนในกิจการด้านการตลาดและการจัดจำหน่าย เพื่อจะได้มั่นใจว่าผลิตภัณฑ์ของบริษัทถึงมือผู้บริโภคทั้งในและต่างประเทศอย่างทั่วถึง ขั้นที่ 7 การประเมินผล 1. บริษัทไทยเพรซิเดนท์ฟูดส์พัฒนารูปแบบการผลิตให้มีประสิทธิภาพต่อความต้องการของผู้บริโภค 2. บริษัทไทยเพรซิเดนท์ฟูดส์นำความรู้และเทคโนโลยีใหม่ ๆ เข้ามาใช้ในการพัฒนากระบวนการผลิตให้มีประสิทธิภาพ ดิฉันขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ เพื่อนๆมีคำถามสงสัยอะไรกันไหมคะ
มีค่ะ ธุรกิจนี้ได้รับผลกระทบด้านไหนมากที่สุดคะ
ส่งผลกระทบด้านวัตถุดิบเป็นหลัก เพราะความต้องการทางด้านวัตถุดิบมีจำนวนมาก จึงทำให้สินค้าทางการเกษตรเช่นแป้งสาลี ข้าว และน้ำมันปาล์ม เกิดการมีปริมาณผลผลิตที่ไม่ทัน
บริษัทมีการวางแผนการผลิตยังไงให้พอกับความต้องการของผู้บริโภคคะ
วางแผนความต้องการประมาณการและสถิติของผู้บริโภค สภาพตลาด กิจกรรมส่งเสริมการขายต่างๆ โดยมีบริษัทสหพัฒนพิบูล จำกัด มหาชน ผู้จัดจำหน่าย เป็นผู้แจ้งความต้องการสินค้าให้ทางบริษัทไทยเพรซิเดนท์ฟูดส์ จำกัด มหาชน ผู้ผลิตดำเนินการตามความต้องการค่ะ